พลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะไร้สามัญสำนึกก็ตาม ไม่สามารถที่จะยืนหยัดนะครับ ในการต่อสู้กับประชาชนได้
หมายถึงรัชกาลที่7นั้นเนี่ย ไม่ได้มอบ อำนาจ ให้กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับท่านมอบอำนาจให้กับประชาชนทุกคน
หัวเลี้ยวหัวต่อจะอยู่ระลอกสุดท้ายคืองบประมาณปี 2565 นะครับอีกระลอกหนึ่งสื่อมวลชนส่วนใหญ่ฮะประเมินเรื่องของการยุบสภา รายงานเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีลาออกค่อนข้างจะเยอะ นะครับเพราะมองว่าสถานการณ์ขณะนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าติดกับดักนะครับแล้วก็ทางออกยาก ศัตรูมีเพียบ นะครับมิตรแทบหาไม่ได้เลยก็เลยส่งผลทำให้มีการวิเคราะห์ข่าวว่าหลังจากที่มีการผ่านงบประมาณพุทธศักราช 2565 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของการเมืองกับฟุตบอล นะครับก็เป็นประเด็นที่ร้อนๆนะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัด ทอล์กทางออนไลน์นะครับที่จะสอนด้านยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง นะครับในประเด็นหัวข้อชัยชนะของชาตินะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็เกี่ยวข้องกับ เรื่องของกลยุทธ์การกบข่าวกบอย่างไรกบด้วยวิธีไหนทำอย่างไรนะครับทางออกของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรฮะก็ผมก็จะมาเป็นวิทยากรนะครับในสัปดาห์แรก นะครับที่มีการคุยกันทางออนไลน์ตอนนี้ก็มีการลงทะเบียนไป30กว่าคนในระยะเวลา 3-4 วันที่ผ่านมาที่มีการลงทะเบียนแบบด่วนๆนะใครสนใจรีบลงทะเบียนฮะก็จะ ทำการเปิดทั้งหมด4สัปดาห์ก่อนที่จะมีการไปเจอกันจริงๆลันทอล์กอย่างรอบกินข้าวด้วยกันคุยกันไป คราวนี้ก็จะใช้วิธีการคุยแบบออนไลน์ นะครับเอาละกลับมาเรื่องประเด็นฟุตบอลกับการเมืองเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
มาตรการหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องหยุดยั้งแล้วก็ทำให้บ้านเมืองมันกลับมาสู่วิถีที่ประชาชนพึงปรารถนานี่ การที่จะต้องกดดันรัฐบาลในหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือให้ฝ่ายค้านลาออกเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่มีเหตุผลนะ มีเหตุผลครับคือถ้าเราสามารถทำวิธีนี้แล้วรัฐบาลเนี่ย เปลี่ยนความคิด แล้วหันมารักษาประชาธิปไตยหันมาเอาสภาไว้แล้วหันมาเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย ผมคิดว่าเรายินดีลงทุน นะครับ แต่ว่าเมื่อได้รับข้อเสนอวันนี้แล้วเนี่ยผมก็จะนำเข้าสู่ ที่ประชุมพรรคร่วม ฝ่ายค้าน ได้พิจารณาบนเหตุบนผล แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องพิจารณากันก็คือว่า วิธีการอย่างนี้เนี่ย มันจะได้ผลหรือไม่ หรือมันเคยมีในปี 2541-12 จำได้ว่ารัฐบาลฝ่ายค้านนี่พรรคความหวังใหม่ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ก็เคยใช้วิธีนี้ แต่ว่าการลาออกของฝ่ายค้านตอนนั้นเนี่ย ยิ่งทำให้ฝ่ายรัฐบาล เข้มแข็ง แทนที่จะมีสำนึกไม่เลยก็ยิ่งทำงานไปโดยไร้กระบวนการถ่วงดุลตรวจสอบยิ่งไปกันใหญ่ เพราะนั้นวิธีการที่จะให้เราลาออก ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ผลแต่มันจะเกิดขึ้นในสังคมซึ่งมี ฐานจิตซึ่งมีความเป็นจริยธรรมทางการเมืองสูง แล้วผู้นำผู้ครองอำนาจนั้นน่ะ จะต้องมีจริยธรรมทางการเมืองสูง พอมาดูพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจ นะแต่ว่าเราจะต้องไปทบทวนกันดูว่า ถ้าเราลาออกแล้วเนี่ยมันได้ผล ผมเชื่อว่าวันนี้ฝ่ายค้านทุกคน ไม่ติดยึดเพราะเราก็พร้อมอยู่แล้วถ้าคุณจะยุบก็ยุบได้ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็พร้อม แต่ว่าถ้าลาออกแล้วเนี่ย รัฐบาลไม่แยแส แล้วยิ่งเป็นทีของเขา แล้วยิ่งจะกลับมาขอบคุณเราอีก แล้วยิ่งจะทำการเมืองไปแบบไร้การถ่วงดุลตรวจสอบอีก เราจะเป็นการเสียโอกาส จะเป็นการปิ้งปลาประชดแมวหรือเปล่าอันนี้จะต้องไข้ควรกันก่อน นะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็หนึ่งกราบขอบพระคุณสองรับ เอาข้อเสนอแนะนี้ไปพิจารณากัน แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีท่าทีที่เป็นทางการออกมาจากพรรคร่วมนะวันนี้จะเป็นท่าทีของผมเบื้องต้น วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้เดินหน้าต่อไปนะครับ
ผมฝากประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงครับ คือกรณีตอนพลเอกชวลิตได้นำคณะลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น มีภูมิรัฐศาสตร์ที่แตกต่างไปจากครั้งนี้ ครั้งนั้นไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องของประชาชน สองก็คือขณะนั้นประชาชนไม่ได้ทุกขเวทนาเหมือนปัจจุบันนี้ บัดนี้เนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ประชาชนมีความทุกข์อันแสนสาหัส และพวกเราเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ในการเตรียมพร้อมประชาชน อย่าได้วิตกว่าการตัดสินใจ ถ้าฝ่ายค้านได้ตัดสินใจว่าจะลาออกอย่าเป็นการลาออกที่ศูนย์เปล่า ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตาม พลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะไร้สามัญสำนึกก็ตาม ไม่สามารถที่จะยืนหยัดนะครับ ในการต่อสู้กับประชาชนได้ ผมเชื่อว่าถ้าฝ่ายค้านลาออกมาร่วมมือกับประชาชน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแม่น้ำร้อยสายกำลังจะไปที่ทำเนียบรัฐบาล ผมเชื่อว่า ขณะนี้ถึงยุคปลายๆของพลเอกประยุทธ์แล้ว เช่น เราเคยเห็นยุคปลายๆของจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าจอมพลประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์มากมาย แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถขัดขวางพลังของประชาชนได้ เพราะฉะนั้นขอให้ฝ่ายค้านได้ตัดสินใจ นะครับที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของประชาชนให้มีความเชื่อมั่นว่าประชาชนนะครับจะยืนหยัดเคียงข้างกับฝ่ายประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจับมือเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าได้กลัวว่าจะเป็นการสูญเปล่า ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ณขณะนี้ไม่สามารถทัดทานกับประชาชนได้เพราะกำลังเนี่ยนะครับ ได้เวลาที่จะไปแล้ว
นะครับ ที่กำหนดวันที่ 24 เนี่ยก็คือว่า ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ 24 มิถุนายน 2475 เป็นวันสำคัญ นะครับ คือเป็นวันที่ ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกนะครับ คือเพราะพระองค์ท่านหมายถึงรัชกาลที่ 7 นั้นเนี่ย ไม่ได้มอบ อำนาจ ให้กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับท่านมอบอำนาจให้กับประชาชนทุกคน ฉะนั้นเนี่ย วันที่ 24 จึงเป็น วันเริ่มต้นที่ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ว่าในแง่รูปธรรมแล้วเนี่ย เราถูกฉกฉวยไปโดยตลอดนะครับ ถูกให้บังคับให้โอนอำนาจไปตลอด ฉะนั้นก็ต้องติดตามดูกันนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะ มีโอกาสได้พบกับพี่น้องประชาชนคนไทย นะครับก็อาศัยผ่านการไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อจะชี้แจงรายละเอียดขั้นตอนต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับวันนี้ก็ ชี้แจงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ปรากฏว่ารัฐบาลนะโดยช่อง 11 หรือกรมประชาสัมพันธ์นะก็มีการเอาเรื่องฟุตบอลนะมาให้ประชาชนได้ดูคืนความสุขให้กับประชาชน นะครับโดยส่วนใหญ่นักการเมืองนะครับก็ไม่รู้ในประเด็นเหล่านี้นะต้องเป็นยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ถึงจะเข้าใจ นะครับถ้าดูในเชิงกีฬาคนก็ชอบดูมีการแข่งขันฟุตบอลมียูฟ่าเข้ามานะครับพรีเมียร์ลีกเข้ามาก็ดูฟุตบอลกันมากขึ้นให้ความสนใจเรื่องของฟุตบอลกันมากขึ้น แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กรมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะช่อง 11 เนี่ยจะทำการถ่ายทอดซื้อลิขสิทธิ์มา ทำการถ่ายทอดนะครับแต่ นะครับที่น่าสนใจก็คือตกลงมันจะยังไงกันเนี่ย นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับนักการเมืองส่วนใหญ่ก็ยังมองเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลก็มีการเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในระหว่างนี้ก็รอเวลาเพื่อจะผ่านวาระ 2 งบประมาณปี 2565 หลังจากที่มีการผ่านวาระที่ 1 แล้วตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาภายในระยะเวลา 15 วันแล้วก็จะนำเข้าสู่สภาอีกรอบหนึ่งในวาระที่ 2 ระหว่างนี้โควิดก็ระบาด นะครับม็อบก็โผล่มากดดันแม่น้ำร้อยสายในขณะที่ ม็อบ ของทางพี่นกเขาก็มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกในวันที่ 24 มิถุนายนคือวันเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยตกลงมันยังไงฟุตบอลไม่เกี่ยวข้องยังไงและประเทศจะเป็นยังไง พลเอกประยุทธ์เนี่ย การดูฟุตบอลจะต่ออายุของพลเอกประยุทธ์ได้ยังไง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองดนตรีกวีศิลปะกีฬานะครับนิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญ นะครับเราสังเกตให้ดีฮะเวลาตอนนี้สถานการณ์โดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์รัฐบาลกำลังถูกบีบอย่างหนักคำพูดวาจาภาษาเรื่องของการยุบสภาการเรียกร้องนายกคนนอกคนกลางกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ นะครับจึงส่งผลทำให้ นะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถูกบีบอย่างหนักประกอบกับน้องชายของพลเอกประยุทธ์พลเอกปรีชา อดีตแม่ทัพภาคที่ 3แล้วก็เป็นปลัด นะครับกระทรวงกลาโหมก็ปรากฏว่าถูกปปช.ชี้มูลความผิดเรื่องของทรัพย์สิน0-9 9-0 นะครับเป็นเท็จเนี่ยและให้ทำการชี้แจงแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา พลเอกปรีชาหลังจากที่มีฝ่ายตรงข้ามของทหารเนี่ยไปทำการร้องเรียนพลเอกปรีชา พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในสถานการณ์ที่หนักฮะตอนนี้ผ่านมา2ยกคือยกแรกคือการผ่านงบประมาณปี 2565 วาระ 1 ยก 2 คือเงิน 5 แสนล้านบาท นะครับที่จะทำการกู้ยืมมาถ้าไม่ผ่าน2วาระนี้ยุบสภายังเหลืออีกก๊อกหนึ่ง งบประมาณพุทธศักราช 2565 วาระ 2 ในระหว่างนี้ก็มี เรื่องของฟุตบอลเข้ามาแต่ผมเรียนย้ำนะทนายรู้สึกว่าเรื่องของการกลยุทธ์การกลบข่าวลุงพลเรื่องของคดีน้องชมพู่ เป็นประเด็นมาใช้ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการ ประชุมโหวตงบประมาณในวาระที่1นะครับและงบประมาณเรื่อง5 แสนล้านบาทเนี่ยครับก็ปรากฏว่าถูกมาเป็นประเด็นใช้ในการกลบข่าวทางการเมือง บังเอิญฟลุกในช่วงเวลาเดียวกันรอบแรกฟลุกผมบอกไปแล้วรอบ2ฟลุกอีกก็รอดูรอบ3ฟลุกหรือเปล่าแต่ ที่สำคัญนะ ทนายคดีน้องชมพู่เนี่ยนะทั้งทนายทั้งทนแนะเนี่ย ปรากฏว่ามีคดีความมากมายล่าสุดอัยการก็ให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม นะครับกับทนายตั้ม นะครับเรื่องของคดีเอมี่นะต้องไปดูทนายจะโดนหรือเปล่าทนายมีคดีอื้อแล้วที่ยังคงค้างอยู่ นะครับแล้วก็ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็แจ้งความให้คนไปแจ้งความหนึ่งคดีกับทนแนะอัจฉริยะ แล้วก็ปรากฏว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ก็แจ้งความหนึ่งคดีในข้อหาหมิ่นประมาท แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ด้วยนะครับในกรณีเรื่องกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์เรื่องของการโกงหรือทุจริตหน้ากากซึ่งก็เป็นประเด็นแล้วก็ยังมีอีกหลายสิบคดีท่านแนะโดนหนักเลย นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ฟุตบอลมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฟุตบอลมาแล้วเนี่ย นะครับสิ่งที่ตามมารัฐบาลลากฟุตบอลเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็คือทำให้ประชาชนหายเครียดนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือมีการกวาดล้างในเรื่องของ บ่อนการพนันฟุตบอลนะครับตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ DS ก็จะดำเนินการปราบปรามการพนันฟุตบอลออนไลน์อันนี้ก็ทำมา2ยกแล้วนะ ตอนนี้ก็มีการประกาศเตือนว่าถ้าทำอีกก็จะมีการเอาผิดอีกที่ผ่านมามีการจับกุมที่จังหวัดเชียงใหม่มากรู้สึกจะเป็น2รายและที่ถูกจับกุมเรื่องของ การพนันออนไลน์นะครับแปลกนะไอ้เรื่องพนันออนไลน์มาโผล่ในเชียงใหม่เยอะโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลเนี่ย นะครับตอนนี้ทำไมรัฐบาลต้องเอามาไม่เอามาได้ไงการเอามาฟุตบอลจะส่งผลยังไงมันจะส่งผลทำให้สถานการณ์การเมืองมันเบาลงหุ้นส่วนคอยดูนะมันจะทำให้สถานการณ์การเมืองมันเบาลงเบาลงเบาลง นะครับมันเบาลงนั่นหมายความว่าจะต่ออายุ ของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมใช่นะครับแต่อย่างไรก็ตามหัวเลี้ยวหัวต่อจะอยู่ระลอกสุดท้ายคืองบประมาณปี 2565 นะครับอีกระลอกหนึ่งสื่อมวลชนส่วนใหญ่ฮะประเมินเรื่องของการยุบสภา รายงานเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีลาออกค่อนข้างจะเยอะ นะครับเพราะมองว่าสถานการณ์ขณะนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าติดกับดักนะครับแล้วก็ทางออกยาก ศัตรูมีเพียบ นะครับมิตรแทบหาไม่ได้เลยก็เลยส่งผลทำให้มีการวิเคราะห์ข่าวว่าหลังจากที่มีการผ่านงบประมาณพุทธศักราช 2565 นะครับก็จะมีการยุบสภาและมีการจัดการเลือกตั้งใหม่พรรคการเมืองต่างๆได้มีการเตรียมพร้อมการเลือกตั้งพรรคของมงคลกิจไทยศรีวิไลก็ประกาศรับผู้สมัครจำนวนมาก นะครับเพื่อเข้าทำการแข่งขันเตรียมพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งโอกาสจะยุบสภามีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะผมเรียนหุ้นส่วนตรงๆนะมีความเป็นไปได้เลย มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่อีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งคืออะไรงบประมาณปีพุทธศักราช 2565 ไม่ต้องแปลกใจที่โทนี่เขาออกมาเคลื่อนไหวมีการกดดันรัฐบาล นะครับบอกว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ภายใน 6 เดือน พอโดนตอกกลับพอแก้ได้ก็กลับมาดิรออะไร เงียบกริบจากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของฟุตบอลนะสามารถกลบข่าวการเมืองได้ไหมสามารถกลบข่าวการเมืองได้ สามารถต่ออายุรัฐบาลได้ไหมสามารถต่ออายุรัฐบาลได้นะครับเพราะหลังจากโควิด -19 แล้วเสร็จ ม็อบใหญ่จะต้องมาซึ่งสถานการณ์ทางการเมืองการปกครองจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ยาวไปจนกระทั่งถึงนะครับปลายปีพุทธศักราช 2564 นะครับแล้วก็อาจจะยาวถึง 65 จะหนักก็ต้นปี 2565 หนักมาอีกรอกหนึ่งแต่ฟุตบอลเนี่ยก็จะทำการชะลอเพราะคนจะแห่ไปสนใจฟุตบอลอย่างมอบแมปคนจะน้อยลงคอยดูว่า 24 มิถุนายนถึงแม้จะมีการเคลื่อนไหวแต่สนใจเรื่องนะฟุตบอลมากกว่านะครับเพราะทั่วโลกจับตามองเรื่องการแข่งขันฟุตบอลในระหว่างที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยหนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ อดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์เลวร้าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพยาบาล
ขอบคุณนะครับ
พวกเราจะอยู่บ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
น เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณมากนะคะ
พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย